สวัสดีครับ นี่เลาะอ้อมภูนะครับ นี่ก็ได้อึ่งมาอีกแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงหลายครับ นี่มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูต้มอึ่งนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับ นี่แหละเมนูเฮากินเที่ยงครับ อึ่งเผาครับ อึ่งเผา
มันไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ใส่น้ำขังของแท้ ก็ได้ 10 โลเนาะ อีบ้าเอ้ย
มันได้หลายอยู่เด้ มันฝนตกแฮงเนาะ
ประมาณ 5 ทุ่ม ประมาณ 5 ทุ่มกว่า
เออ เขาเอิ้นเอาหยังออกก่อนนะ
ขี้ ใส่ขี้
ใส่ขี้
อย่าลืมใส่ขี้นะเด้
อย่าลืมใส่ขี้นะ
โอ้ ตอนนี้เด้ นี่ เอาถุงนี่มันออกเด้
โอ้ ถุงนะ
แล้วตัวมันก็มีหลายเด้ ต้องปาดไว้ขวางเด่นวะ
ต้องปาดทางซ้ายนะ
มันอยู่ทางนั้นเด้
ซ้าย ซ้าย ขวาเขา ขวาเขาเด้
ซ้ายเขานี่ละ
ซ้ายเขา ขวาเฮา
ซ้ายอึ่งนี่ละ
ซ้ายอึ่ง
ใช้อึ่งอ่ะนะ โอ้
ตับยังเอาไว้
เอาไว้กินต่อ
ดีเลย
จ้ะ
นี่แหละ จวดจ้าดเลย
แต่วานเขาได้กบหลายอยู่เด้ มื้อนี้บ่เห็นมีถ่ายกบว่ะ
นี่มันมีดวงนั่น เดี๋ยวไปติดตามเนาะ
มีแต่อึ่ง
เอ้า มันมีข่าบ่วะ
ข่าบ่ได้ขุดมาแล้ว
ได้ว่าโอเคเลย เอามาผมเดียวให้
ได้ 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 เอาเท่านั้นก็เอาละ
นั่นละ
ตะไคร้ต้นสัตว์อะ
ตะไคร้มีอยู่ ตะไคร้มา
ตะไคร้มาแล้วเด้อ
อันมัดอยู่นี่นะ
เออ นั่นล่ะ เขาไว้ขายนั่นล่ะ มันก็ 10 บาทเท่านั้น เอาแดดแล้วบัดนี้ โอ้ น้ำมันขึ้นแล้วเด้อเนาะ ไอ้ด่างผู้ใดเพิ่นใส่แว่น
ด่างไอ้สองเส้น
โอ้
สองเส้นนี่ สองเส้น
ให้หมัน เรือผู้ใด เรือผู้ใดหมันติ โอ้ มันหมดหลายบาทเลยติ
มื้อหนึ่งเลย
บาท เฮ็ดเรือแล้วติ
โอ้ย ไข่ปลา
โอ้ บ่ไข่เนาะ มีร้านไหนไข่นะ มาแต่ใดก็จับก่อนตลอดนะ ช่วงนั้นคนหลายนะ ผมไต่นำทางนะ ไอ้มันกำลังโค้มกันนะ จับเลยทีเดียวได้สองครับ
ไข่น้อยอยู่
ไม่มีไข่น้อยเดียวอะ ไข่ไหม
อยู่บ้านมีแต่ไอ้นี่แล้วอยู่
นี่มันแซ่บอะ
แม่นแล้ว แซ่บดี ไข่ดี
อึ่งยาง จับนี่ โอ้ย มือนี่เฮาเปลี่ยน
เอ้ย อันบัก 3 มื้อออกก็บ่
เออ
ใส่ถุงมือ เหนียวตุ้ยส่ำกันครับ <laughs> ซุมขาวทาน้ำว่
ะ เออ ยังอยู่โดน
คือกันครับ
นี่ก็บ่เป็นโลเลยนะ มาคั่วก่อน ฮะ ปานใด หม่องเขามันบ่
หมอเขาใส่อันนี้เราลืมกด
ลืมกดอ่ะ ไข่อยู่น้อยๆ บ่หลาย แต่ตกรอบ มันจักรอบแล้ว สามรอบแล้วมั้ง
พอกระเทือน
โอ้ จับตกที่ใดก็ ไฟอยู่ไฮ่ผมเป็น 10-20 พุ้นเนาะ มื้อนั้นไปก่อนหมู่ซื่อเด้อ <laughs> ฝนเซาแล้วไปก่อนเลย กว่ารถเขาสิมา แต่มื้อคืนนี่ฟ้าเอ้ย ตาย้านเลย มื้อวานนี่อีก
แล้วมื้อคืนมันยังบ่ตกดีอยู่เด้
แต่ตกนานนะมัน โอ้ นี่ไข่แท้ ไข่
ไข่มันแตกแล้ว มันสิสุกแล้ว
ไข่แล้ว
อ๋อ ถูกทับแล้ว
ไข่พอได้กินไข่อยู่ พุ้นน่ะ ตัวนี้อีก โอ้โห
ว่าแม่นว่าตัวไข่อันนี้
นี่ตัวนี้แหละ มันบ่มีหยัง
ไข่ ไข่ ซื้อไข่มาต้มให้เราก็ได้นะ
ซื้อไข่ไก่ก่อน
<laughs> นี่วิธีการคั่ว
ระหว่างรอทำต้มอึ่งนะครับ เรามากี้ปลาก่อน
สวยงาม สวยงาม ใส่เลย
พอลงช่อง
วิธีการต้มน้ำนะครับ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด มีข่าบ่ เออ ข่ามานำ
ไข่นี่นะ
จ้ะ คนไข้เหรอ
นี่คนไข้ครับ
คนโกรธคนไข้ เด่นไกลแล้ว
ต่อไปครับ
ฝูงบิน
อันนี้คุณขาครับ
คนอยากมีขาไหมครับ คุณค่า
ขาคือต้องไปทางเขาเถอะ
นี่ละแซ่บแก่ๆละ หม้อกำลังเดือดฮะ
ครับเกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนะฮะเกลือนิดหน่อยไม่หลายครับแต่เค็ม
แต่ตอนนี้ไฟเราทำไมไม่ขึ้นครับ
ไฟไม่หงเลย <laughs> แห้งแล้วละ
มาแล้วนะครับ
รสดีเล็กน้อยครับรสดีครับ
น้ำเราพอไหมเนาะ
พอดี
น้ำนะ
น้ำนะใส่อีก
ที่อีกวะ
หน่อยพวด
ไม่ได้ต้องเปิดร้อยเลย
แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ
มะขามอ่อนนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับอันนี้คืออาหารที่สุดยอดจริงๆครับต้องเอายอดมันนะครับ
ยอดมะขามเลย
แก่ๆนี่เอาไม่ได้นะครับ นี่คืออาหารสุดยอดจริงๆครับ
อาจจะเปรี้ยวๆส้มๆเอาความเปรี้ยวของมะขาม
นี่ผมเอากางมันมาคือนะครับใส่ไม่ได้นะครับ
<laughs> เอากลางมันมา
ผม เฮ้ามันมาเลย ผมเรียบ
มันเป็นรักของเขามากเลย <laughs> เป็นรักขางหัวครับพ่อ
เป็นรัก แม่นเลยครับ
เนี่ยโอเค
บอกแล้วโทษครับ
ใส่พริกครับใส่พริก
นี่เราได้ทำการใส่ลงไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นไชโย
มาอึ่งมาใส่เลยครับ
เอาน้ำนี่ต้องออกว่ะ
เอาจะใส่
ฮะ
ตอนก่อนเลย ใส่อึ่งครับ
นี่ครับใส่อึ่งลงไปนะครับ ฮึบ ฮึบ
ขาสีปลากลางแล้ว
ไชโย
ต้มไชโย
อันนี้คือต้มไชโยนะครับต้มไชโย สี่ขา
นั่นน่ะ ตัวนั้นไข่
ตัวนั้นไข่ <laughs> จอง
เดี๋ยว
จอง
มีปากกาไหมครับ เขียนชื่อไว้
จองไว้
อันนี้จองนะครับ
ตัวไข่จอง
ไชโย
เรียบร้อยครับ
ลวกก่อนเด้
นี่คือลวก ผ่านการวิธีลวกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ลวกแล้วคั่วแล้วเรียบร้อยครับ ไป ใส่ฝาหม้อให้ได้บัดนี้
พอกินยังเก็บ
ใส่หอมครับ ใส่หอมมาตบท้ายครับ
ใส่ชูรสจักเคิ่งห่อคือพอ
โอ้ ใส่หลายโพด
เคิ่งห่อนั่นน่
ะ มา เอามีดมา
หัวล้านเลย
เคิ่งห่อนั่นอยู่ อีหยังส่งใส่เข็มขัดอยู่ก็บ่อยู่เด้
ระหว่างที่รอนะครับ ตำส้มไปนำครับผม ตำส้มก็มี
เอาไปตำ
ปิ้งปลานำครับ นี่ปลานี่ก็หาได้นะครับ เมื่อคืนนี่แหละ ไปใส่ดางได้นะครับ นี่ต้มอึ่งเฮาก็จะเสร็จพอดีครับ เรียบร้อย
ใช่ไหมครับ
ใช่ ตัวที่ไม่ชำแหละคือไข่
เดี๋ยวเราจะหาตัวไข่
มาซื้อไข่นกกระทามาต้ม
ซื้อไข่เพิ่มจากแผงบ่ล่ะ
เอาไข่เพิ่มไหมครับ เอา คือบ่มีวะ
มี นั่นละ อึ่งเผาครับ อึ่งเผา
มายัดท้องมัน
น้ำ ใส่น้ำ เออ
โอ้ บ่แพมจะอยู่ไสวะ
นี่ละ นี่ละ สวยงาม สวยงาม
ยกมา ยกมา
นั่นละ คนยกมันสิฮ้อนเด้อ
เรารู้จักความเราก็ปรุง
ปรุงเลยครับ อื้อหือ
ถ้วยนี้ทีเด็ดมากครับ
อึ่งธรรมชาติครับ นะ กินได้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ มื้อนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ